ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชัยวัฒน์ฟาดข้อมูลช็อกป่าไทยไม่ใช่เสียหาย สามพัน ไร่ แต่ย้ำสปก.รุกอุทยานกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับเป็นข้อมูลที่ออกมาตอนนี้นะครับ และนะครับสปก.นะครับออกนะครับที่ดินนะครับออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยให้กับประชาชนเนี่ยออกจริงให้กับประชาชนจริงหรือเปล่า หรือออกให้กับพวกนายทุนหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นที่สงสัยนะครับที่กำลังติดตามในเรื่องนี้ และก็กำลังอยากจะสอบถามในเรื่องนี้ และนะครับวันนี้กรรมาธิการที่ดินนะครับกรรมาธิการที่ดินเนี่ยนะครับเป็นของพรรคก้าวไกล ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับประชาชนอยากให้กรรมการที่ดินเนี่ยนะครับทำการตรวจสอบในเรื่องนี้ว่าปปสปก.เนี่ยนะครับได้ออกนะครับได้ออกเอกสารสิทธิ์ถูกต้องหรือเปล่านะครับออกเอกสารสิทธิ์ถูกต้องหรือเปล่านะครับคนที่ได้เอกสารสิทธิ์จากสปก.เนี่ยนะครับเป็นประชาชนที่เอาไปใช้ทำมาหากินเป็นเกษตรกรหรือออกเพื่อให้นายทุนนะครับไปทำหรือเปล่า อันเนี้ยอยากให้กรรมาธิการที่ดินนะครับทำการตรวจสอบ แต่ถ้าวันนี้กรรมาธิการที่ดินนะครับไม่ทำการตรวจสอบหรือนิ่งเฉยด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องถามคำถามว่าวันนี้กรรมาธิการที่ดินมีเอาไว้ทำอะไรนะครับหรือนะครับมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะกรรมการกรรมาธิการที่ดินเนี่ยนะครับไม่กล้าตรวจสอบเรื่องนี้สปก.เพราะมีคนของพรรคก้าวไกลเอง มีพวกของพรรคก้าวไกลเองก็ไปบุกรุกที่สปก.หรือเปล่าก้าวไกลถึงไม่กล้าทำก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับก็ต้องขอบอกกับก้าวไกลว่าคุณก็ไม่ใช่นะพรรคการเมืองที่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน แต่คุณจะเป็นพรรคการเมืองที่ทำประโยชน์นะครับที่ปกป้องผลประโยชน์ของพวกพ้องคุณหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ได้แตกต่างจากพรรคการเมืองเดิมๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ขอเรียกร้องไปถึงกรรมาธิการนะครับที่ดินว่าคุณต้อง action ในเรื่องนี้ คุณต้องทำการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ ต้องทำการตรวจสอบเรื่องนี้ครับ เพราะมันเป็นข้อพิรุธอย่างมาก และเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องตรวจสอบว่าสปก.ที่ออกทั่วประเทศเนี่ยมีพิรุธหรือเปล่า ถูกต้องหรือเปล่าตรงไปตรงมา หรือคุณกลัวว่ามีพรรคพวกคุณ คนในพรรคคุณ คนที่สนับสนุนพรรคคุณเนี่ยนะครับบุกรุกนะครับโดยใช้นะครับสปก.อยู่หรือเปล่า แล้วคุณถึงไม่กล้าตรวจสอบ อย่าให้เป็นแบบนั้น อย่างที่ผมบอก ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งผิดก็ว่ากันไปผิด ถูกก็ว่ากันตามถูก แต่วันนี้สิ่งที่ต้องการคือต้องการให้พรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการที่ดินตรวจสอบในเรื่องนี้ว่าสปก.ที่ออกทั่วประเทศเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า เอามาให้ชัด ในเมื่อคุณเป็นกรรมาธิการเป็นความหวังของประชาชน ก็อย่าให้นะครับผิดหวัง ถ้าคุณไม่ดำเนินการเรื่องนี้ ผมก็คงจะต้องพูดแล้วล่ะครับว่าวันนี้พรรคก้าวไกลทำเพื่อประชาชนจริงหรือเปล่านะครับชัยวัฒน์ฟาดข้อมูลช็อกป่าไทยไม่ใช่เสียไม่ใช่หาย สามพัน ไร่ แต่ย้ำสปก.เนี่ยรุกอุทยานแห่งชาติเนี่ยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ ชัยวัฒน์เปิดหน้าฟาดอีกรอบเผยพื้นที่อุทยานแห่งอุทยานไม่ได้โดนลุก สามพัน ไร่แต่มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ย้ำทำแบบนี้รักษาป่าไปก็ไร้ประโยชน์กรณีนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาตินะครับออกมายืนยันกรณีหมุดนิรนามสปก.รุกเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาว่าเป็นขบวนการยึดถือครองที่ดินของรัฐโดยเจตนาหลังทำรายงานชี้แจงพร้อมเปิดภาพแฉยับปมกว่า สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม ไร่ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรออกมาเปิดเผยนะครับถึงเรื่องราวดังกล่าวผ่านรายการนะครับ The Standard Now ระบุว่ามีการคาดว่าราคาพื้นที่ดินตรงนั้นไร่ละประมาณ สามสิบ ล้านบาทเพราะว่ามันติดกับสนามกอล์ฟรีสอร์ทโรงแรมพื้นที่ดีๆทั้งนั้นต้องบอกว่าพื้นที่สปก.ทั่วไปราคาอยู่ที่ สองถึงสาม แสนบาทอยู่แล้วแต่ตรงนี้นะครับอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีความสมบูรณ์ผมตีไว้ราคาพื้นๆก็อยู่หลักสิบล้านบาทในแบบที่ยังไม่ได้เปิดพื้นที่แต่ถ้าถูกเปิดพื้นที่เป็นสปก.นะครับสามสิบล้านบาทก็ยังดูน้อยไปเสียด้วยซ้ำ ผมเลยพูดว่าการออกที่ดินสปก.นะครับเป็นการออกโดยมิชอบนะครับการออกหรือการวางแปลงสปก.มันต้องดูพื้นที่ก่อนหนึ่งในการกำจัดเขตจำแนกพื้นที่นะครับจะมาบอกว่ามีตั้งแต่ปี สองห้าสามสี่ แต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีมันสามารถติดตามจากดาวเทียม สองคือท่านไปตรงไหนแอปพลิเคชันมันแสดงอยู่แล้วแต่การนั่งทำอยู่ในห้องนะครับขีดขีดเขตอยู่ในห้องอย่างไงท่านก็ตายอยู่แล้วเพราะไม่มีการดำเนินการตามระเบียบในการจัดการวางแผนก็ต้องมีการวางจัดการตามผังมีการประกาศให้กับผู้นำชุมชนรับรองหรือยอมรับทางผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านก็ไปคัดค้านกันว่าประกาศรายแปลงบุคคลดังกล่าวก็ไม่ควรจะได้หรือแล้วรายแปลงก็ไม่ปรากฏรูปแปลงนะครับคือรูปแปลงที่เราเห็นในวันนี้เราก็เข้าไปแอบก๊อปปี้จากเว็บไซต์ไว้นะครับเดิมเดิมมันก็มีรายชื่ออยู่พอมีปปัญหารายชื่อก็หายไป ในการกำหนดไม่ใช่ว่าเป็นการประกาศพื้นที่สปก.หรือกรมพัฒนาที่ดินที่จัดการให้เป็นสปก.ในการประกาศจัดเขตเขาประกาศทั้งอำเภอได้จริงๆแต่มันต้องมาจำแนกว่าเป็นป่าวัดโรงเรียนถนนคลองแม่น้ำนะครับมันต้องแยกออกอีกไม่ใช่อยู่ดีๆมาบอกว่าอำเภอนี้ประกาศเป็นสปก.แล้วคุณจะเอามาวางแปลนแบบตรงไหนก็ได้มิใช่นะครับอย่ามั่วนะครับมั่วไม่ได้ป่าก็คือป่าตามพรก.ที่อุทยานเรามีหลักตลอด คุณรู้ไหมนะครับแค่ผมทำหนังสือรายถึงลูกน้องให้สำรวจเมื่อวานนี้สปก.เข้าไปในเขตอุทยานเท่าไหร่เรามีอุทยานทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหกแห่งวันนี้รายงานมาแล้วสี่สิบสามแห่งที่มีพื้นที่สปก.เข้าไปทับพื้นที่อุทยาน หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ไร่นะครับไม่ใช่ สามพัน กว่าไร่ที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับที่เราถูกพื้นที่สปก.ไปวางและทับซ้อนแบบนี้อันนี้สำรวจแค่วันเดียวนะยังเหลืออีกร้อยไฟแห่งที่ยังไม่ได้รายงานเข้ามา กรมอุทยานยังมีเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าอีกนะผมว่าเอาง่ายๆว่าที่กรมหลวงชุมพรยังมีอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปลงตีง่ายๆว่าแปลงละสิบไร่ก็ล่อเข้าไป หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่แล้วเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่ามีเท่าไหร่ไม่รู้ของอุทยานแห่งชาติอีกที่ยังรายงานไม่หมดถ้ารายงานหมดคงจะต้องคุยกันแบบแบบยาวๆเพราะฉะนั้นวันนี้การฮุบมันแอบทำกันโดยที่เราไม่ได้รู้มันไม่ได้ทำกันแบบนี้ไม่ชัดเจนทำอย่างนี้เราก็รักษาป่าไปก็ไม่มีประโยชน์วันดีคืนดีก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐไปวางแปลนแปะนะครับพอครบห้าปีก็ออกโฉนดกรมอุทยานก็ไปเพิกถอนไม่ได้ก็ต้องรอการเพิกถอนโฉนดอีกครั้งครับนี่เป็นข้อมูลที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับของคุณชัยวัฒน์อันนี้คือเป็นพื้นที่อุทยานที่คุณชัยวัฒน์สามารถตรวจสอบได้แต่คำถามคือสปก.ที่ออกนะครับโดยไม่ได้อยู่ในพื้นที่อุทยานเนี่ยออกให้ใคร ออกให้ประชาชนจริงหรือเปล่าประชาชนได้การทำกินจากพื้นที่สปก.จริงหรือเปล่าหรือสปก.เนี่ยออกที่เพื่อ เอื้อประโยชน์กับนายทุนหรือเปล่า นี่คือคำถามในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ต้องการให้ตรวจสอบสปก.ทั่วประเทศเพราะวันนี้ถ้าสปก.ที่ออกแล้วให้กับประชาชนจริงๆไปทำมาหากินไปทำเกษตรกรจริงๆไปมีอาชีพประกอบสัมมาอาชีพจริงๆอันนี้สนับสนุนแต่วันนี้ถ้าสปก.ออกประโยชน์เพื่อเอื้อกับนายทุนสุดท้ายแล้วที่ดินเหล่านี้ไม่ได้เป็นที่ดินของเกษตรกรแต่เป็นที่ที่ดินของนายทุนที่ไปทำธุรกิจ มันคงไม่ถูกต้องนะครับความหวังของประชาชนหวังว่ากรรมาธิการที่ดินที่เป็นคนของพรรคก้าวไกลนั่งเป็นกรรมาธิการจะแสดงบทบาทในเรื่องนี้ในการตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อให้ประชาชนไขข้อสงสัยแต่ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้นะครับกรรมาธิการที่ดินไม่สามารถทำอะไรได้ต้องรอให้ประชาชนส่งข้อมูลว่ามีการทุจริตแบบนั้นการทุจริตแบบนี้มีการทุจริตแบบนู้นแบบนี้นะครับแล้วถึงจะตรวจสอบได้คำถามคือจะมีกรรมาธิการที่ดินเอาไว้ทำหอกทำซากอะไรให้เปลืองเงินในเมื่อกรรมาธิการที่ดินมีอำนาจในการที่จะตรวจสอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับเพียงแค่วันนี้ประชาชนส่งเรื่องนะครับว่าวันนี้ประชาชนสงสัยอยากให้ตรวจสอบการออกโฉนดนะครับสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ของสปก.เนี่ยนะครับว่าเฮ้ยถูกต้องไหมตามระเบียบไหมนะประชาชนที่ได้รับเนี่ยเป็นประชาชนเป็นราษฎรเป็นเกษตรกรจริงหรือไม่หรือเป็นของนายทุน ทำไมไม่ทำครับ หรือกลัวอะไร หรือไม่ได้คิดจะทำเพื่อประชาชนแล้ว หรือเพราะเรื่องนี้ไปเกี่ยวพันกับคนของพรรคหรือเปล่าที่นะครับยังยึดถือครองที่ดินสปก.อยู่หรือเปล่า ถึงไม่กล้าทำหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและพรรคก้าวไกลทำ ผมสนับสนุนสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วพรรคไหนไหนทำผมสนับสนุนแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วพรรคนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนิ่งเฉยผมก็ต้องขอออกมาพูดออกมาทักท้วงวันนี้นะครับกรรมาธิการที่ดินนะเป็นของพรรคก้าวไกลมีอำนาจในการตรวจสอบประชาชนต้องการให้ตรวจสอบการออกโฉนดนะครับสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ของสปกว่าทั่วประเทศมีการออกให้ใครบ้างใครที่ได้รับประโยชน์บ้างออกให้กับประชาชนหรือเปล่าคนที่ได้รับเป็นประชาชนเอาไปทำมาหากินหรือเปล่าหรือออกให้กับนายทุนกลุ่มต่างๆอยู่แล้วตอนนี้ที่ดินสปกทั้งหมดที่มีการออกเนี่ยเป็นของนายทุนไปหมดแล้วหรือเปล่ากรรมาธิการที่ดินก็ต้องตรวจสอบแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยแสดงว่ากรรมาธิการที่ดินโดยพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ